ต้องปรับเนี่ยเป็น400เลยไม่เอาไม่ถูก ค่าปรับเป็น400 ปรับ
ปฏิทานนะลูกนะ ครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ตอนนี้เป็นการ ตอนนี้เราขาดตรงนี้เราจะจ้างเน็ตอีกคนนึงยังไม่มา คือตอนช่วง6 โมง ประมาณถึง3-4 ทุ่ม เขาขอ 1,000 บาท แล้วก็ประมาณที่ 20เราจะมีเน็ตผู้หญิงอีกคนนึงเขาก็จะมาช่วยแล้วก็จะให้เขา ช่วยมาช่วยทางศูนย์ ช่วย ตอนเน็ต เพื่อเน็ตก็ได้มีค่าใช้จ่ายค่ารถค่ากินค่าอะไรเขา แต่ช่วง จะ
เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องทุกคนเลย ผมเองไม่มีอะไรมากมายเพราะว่า เข้ามา อยู่ในทีมที่ทำงานที่ช่วยกันบางทีผม ไม่มีโอกาสที่ได้ไป ทำงานเหมือนพวก เพื่อนๆทุกคนทุกอย่างเนาะเวลาก็น้อยแล้วก็แต่มีใจค่อนข้างจะเต็มที่ เราอยู่ด้วยกัน เราทำงาน เราคิดอยู่เสมอเราทำงานเพื่อใครเราทำทำไม เพราะว่าเราเข้ามาทำกันเนี่ยไม่มี
ทำการขึ้นเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมไปดู ไปคอมเมนต์ อะไรต่างๆนานาได้นะครับ สำหรับในการเข้าแรกก็จะให้เข้าทางตรงของปทุมสัมพันธ์คือมันชื่อค่อนข้างยาวนะกลัวจะใส่ผิดก็เลย ใช้วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเข้าทางเว็บ Google เนี่ยมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือ ติชมอะไรก็แล้วแต่ครับได้ตามอัธยาศัย ก็ ครับใครถ้ามีรูปในการออกเทปนะก็มาฝากไว้ที่ศูนย์ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการอัพขึ้นเว็บต่อไปครับ ก็ครับมีข้อสงสัยอะไร ครับ ปกติก็คือถ้าเข้าก็คือจะเข้าได้เลยครับถ้าทุกเครื่องนะฮะไม่มีต้องใส่รหัสผ่านอะไร
แต่อาจจะมีทางด้านมุมนี้นะมุมด้านเนี้ยก็จะ เอาให้ผมมาได้อะ ก็จะมี เขียนว่า
ผู้บริหารนะครับ แล้วก็สมาชิกของปทุมสัมพันธ์นะครับทุกท่านทุกนายนะครับ ผมอภินันท์ทองงอกนะครับปทุมสัมพันธ์33นะครับ ก็ได้รับความรับผิดชอบนะครับ จากฟ้าปทุม01นะครับ หรือปทุมสัมพันธ์05นะครับ ให้รับผิดชอบทางด้านเสื้อยืดอาร์มนะครับ เสื้อยืดที่เราทำนะครับ ก็เป็นเสื้อยืดโปโลนะครับ ที่ผมจะรับผิดชอบที่ทางศูนย์เรามีเสื้อช็อปนะครับการเป็นเสื้อช็อปเสื้อที่ออกวันสี่งานมันราคาค่อนข้างสูงนะครับ เราอาจจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับลูกค้าบางคนยังมีเงินไม่เพียงพอนะครับ เราก็จำหน่ายในตัวละ180 บาทเป็นเสื้อยืดโปโลนะครับ แต่ขอค่ามัดจำก่อน
ใจเห็นเลือด เห็นอะไรตกใจเราเมื่อเป็นอาสาแล้วเราเป็นสมาชิกวงปทุมธรรมไม่ต้องกลัวตอนนี้เรามีข่าวดีเพิ่มขึ้นมาอีก ตอนนี้ทาง ดีเจอาร์ม ของวิทยุ ชุมชน ลูกทุ่งแห่งประเทศไทยเขาติดต่อมาเมื่อวาน เขาจะประสานกับเราเพื่อออกแอร์กับเราเมื่อเราเป็นโควิด เขาจะออกอากาศเลย เขาประทับใจทุกท่านที่ทำงานลูกค้า ครับ อันนี้คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราได้ช่วยกันนะ
เวลาทำงานก็ค่อนข้าง จะได้สะดวกขึ้นแล้วก็ คนมองเห็นคนที่เขา เห็นการทำงานของเราก็ มีความชื่นชมมีความ นิยมชมชอบกับเราก็มีความสุขเข้าไปด้วยครับยังไงก็ฝาก ดูแลกันครับขอบคุณครับ
ผมกลับก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถี่มี60ทางไกลขึ้นมาบนความถี่แล้วก็มาขอให้ปทุมสัมพันธ์เรา ขออนุญาตในการใช้คีย์ในการกดคีย์แต่บางทีคิดแล้วมันไม่ถูกต้องบางทีเราเป็นเจ้าหน้าที่แจ้งข่าวบางที60ทางไกลอัดว6อยู่เนี่ยคือเขาต้องฟังเรา เขาอาจจะ เห็นว่าเราความถี่ประมาณ10 นาทีหรือ20 นาทีไม่มีความถี่ขึ้นมา เขาเห็นว่าความถี่ว่างเว้นอาจจะไม่มีใครอยู่ช่องนี้แต่ความจริงแล้วศูนย์เรามีคนอยู่นั่ง standby อยู่ประจำแต่ดีจึงประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนสมาชิกอ่ะ อย่าเลียนแบบเขาเลียนแบบเขากรณีว่าจะขึ้นความถี่แต่ละครั้งเนี่ยขออนุญาตนิดนึงแล้วก็ช่วยแจ้งนามไม่ขานด้วยเราจะได้เผื่อจะได้ต่อไปถูกว่าเป็นน้ำไม่ขานใครคนไหน ถ้ามันตกลงกันไม่ได้เนี่ยการเจรจาแล้วมันคุยกันไม่ได้อะไรเงี้ยผมไม่ทางให้ฟ้า001เนี่ยเขาเคลียร์ขึ้นบนความถี่เพราะผมเองเป็นเด็กอยู่ไม่สามารถที่จะคุยทางไกลทางนั้นได้พอดูลักษณะแล้วเขา มัน ฟังไม่ขึ้นหรือว่าเรา มาเป็นทำการอะไรกันอยู่แล้วอยู่ๆก็ขึ้นความถี่มาตัดคีย์ของคีย์เขาทั้งที่เขาพูดเล่นกันนะเราแจ้งข่าว เขาไม่มี
ขอโทษด้วย อุบัติเหตุนิดหน่อย ก็เลย ป๋าไม่ลงไปปลุกผมก็คงยังไม่ได้ตื่น
เดี๋ยวโทรกลับแล้ว
นะครับก็เดี๋ยววันนี้ เราก็จะ เอา อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูมา สาธิตการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก็คงจะเป็น ขั้นพื้นฐานนะเราอาจจะไม่ได้ไปใช้ใน การทำงานอาสาสมัครของเรา แต่เราก็ยังนำไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ เกี่ยวกับ ในครอบครัวของเราหรือในญาติเราที่ประสบอุบัติ